อ้าว
ต้องยินดีกับรางวัล
เป็นยังไงพี่หนุ่มครับความตั้งใจการเป็นผู้ประกาศข่าวของเราในที่สุดมันก็มีรางวัลการันตีมาเรื่อยๆมัน
ครับ ครับก็ดีใจครับยิ่งเป็นเอ่อรางวัลนี้เพราะว่ายังไม่เคยได้เลยนะครับ ก็พอมาได้ปีนี้ก็รู้สึก happy นะครับแล้วก็ก็สมหวัง
อืม
ครับ
มันมันมันภูมิใจไหมกับสิ่งที่ทุกคนก่อนหน้านี้ก็คือสบประมาทเราว่าเราไม่เหมาะเป็นผู้ประกาศข่าวหรือไม่ควรเป็นแต่พอวันนี้มันมีรางวัลต่าง
โอ้โหก็จริงๆแล้วไม่ไม่ไม่เคยโกรธใครเลยที่ที่แบบเคยต่อว่าต่อขานหรือว่าเคยเอ่อเอ่อพูดว่าเราไม่ได้หรอกเรานี่นะเพราะอย่างน้อยๆคำพูดเหล่านี้มันก็จะเป็นแรงบันดาลใจครับแล้วก็เป็นคำตำหนิซึ่งเราก็เอามาเป็นแนวทางในการปรับปรุงก็แก้ไขอะไรอย่างเงี้ยครับ
ๆอืมอืมอืมแต่ใน part พี่หนุ่มคือความบันเทิงมาแต่ part อาชีพการเป็นผู้ประกาศข่าวเราต้องฝึกฝนยังไงให้มันเป็นหนุ่มกรรชัยคนนี้
ฝึกฝนยังไงเหรอ
เออ
มันมันมันคือโชคดีโชคดีอย่างหนึ่งคือโชคดีตรงที่ว่า ตัวพี่โชคดีตรงที่ว่าตัวพี่เองเนี่ยก็คือ อะไรอ่ะเป็นเป็นนักแสดงมาก่อนนะฮะแล้วเราก็เป็นคนที่แบบไม่ได้ลืมรากเหง้าของเราเองเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยใช้ใช้เอ่อ วิชาในการเล่นละครของเราเนี่ย มาละลายพฤติกรรม แขกรับเชิญเพราะเวลาที่เราจะเล่นละครน่ะต้องมีการละลายพฤติกรรมกับคนที่เราเข้าฉากด้วย เราก็จะหยิบตรงนี้มาละลายพฤติกรรมกับแขกรับเชิญ แล้วเราก็จะรู้สึกว่าเราไม่บางทีเรื่องที่มันซีเรียสจนเกินไป เราพยายามลดระดับว่าไม่ให้มันซีเรียสเราก็จะใส่แบบอะไรเข้าไปให้มันแบบดูเป็นธรรมชาติให้มันสบายๆเพื่อที่จะให้แขกรับเชิญเขาไม่ได้แบบรู้สึกว่าเขากดดันอะไรอย่างเงี้ยครับ
มีบางเคสที่เราต้องใช้ skill ตัวเองแบบหนักๆไหมครับ
โอ้ยบ่อยมากครับ บ่อยมากวันนี้วันนี้ก็ต้องมีก็
อนุญาต
ก็วันนี้ก็คือจะเป็นเรื่องที่แบบเวียนหัวมากเพราะว่ามันจะเป็นเรื่องของสองสองฝั่งนี้ก็จะพูดไม่เหมือนกันฝั่งนึงเคยมาออกแล้ววันนี้ก็เพิ่งมาออกเรื่องเงินร้อยยี่สิบล้านที่เป็นประกันค่าประกันชีวิตอะไรอย่างเงี้ยฮะ เราก็ไม่เคยรู้เรื่องมาก่อนสุดท้ายก็ต้องพยายามไปเรียนรู้เรื่องราวเหล่านี้มาเพื่อให้มันเป็นเป็นเป็นแนวทางในการนำเสนอรายการอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมอย่างเป็นผู้ดำเนินรายการ อ่ะในในหน้าจออย่างหนึ่งแล้วพอในออนไลน์มันต้องยืนไม่อยู่มันมันต้องใช้พลังแค่ไหนกับการที่ทำให้คนดูอยู่เราตั้งแต่ตอน
คือเอาตรงๆนะครับทุกวันนี้ออนไลน์สบายกว่าในทีวี
อ่า
คือเพราะว่าในออนไลน์อ่ะเราจะรู้สึกเราผ่อนคลายมากกว่าเวลานำเสนออะไรเรารู้สึกว่าเออนี้เราพูดได้เรารู้สึกว่ามันมันเป็นเรื่องของมนุษย์จริงๆที่เราพูดกันได้ภาษาที่เราใช้เป็นมนุษย์จริงๆ แต่เวลาอยู่ในทีวีเนี่ยเขาก็จะมีขออนุญาตนะครับขอโทษนะครับเขาจะมีกสทชเนี่ยในการควบคุมอยู่
ทำ
นะซึ่งบางครั้งเนี่ย ทางท่านเองก็จะมองว่าอันนี้มันเป็นคำพูดไม่เหมาะสม ไอ้แบบนี้ไม่ควรจะทำอะไรอย่างเงี้ยมันก็รู้สึกว่าทำให้เราเองต้องคอยระแวดระวังไปทุกอย่างความเป็นธรรมชาติบางทีมันก็จะไม่มีอะไรอย่างเงี้ยครับ
อย่างเวลาที่เราต้องใช้พลังเยอะๆเลย ต้องจัดการตัวเองยังไงคะพอหลังจากเสร็จ
หลังจากเสร็จแล้วเหรอครับ ไม่ทำเลยฮะก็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 แค่แบบโอเคเราก็ทิ้งมันไปแล้วเราก็ไปทำอย่างอื่นไปเอ่อออกกำลังกายไปดูหนังดูซีรีส์อะไรของเราเล่นกับลูกอะไรอย่างเงี้ยก็ก็ชีวิตมันก็เปลี่ยนไปอีกแบบหนึ่งอะไรเงี้ยแค่แค่ไม่ได้ไปยึดติดกับมันอะไรเงี้ยครับ
เครียดไหมพี่ มีเครียดไหมบางทีที่แบบทำ
แรกๆกับเครียด แรกๆถึงขั้นที่บอกว่าเวลาหลับตามันก็จะมี เรื่องราวเหล่านี้มันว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 นอยู่ในหัวแบบ สัมภาษณ์คนนี้มาก็จะมีเรื่องคนนี้วนวนวนอยู่ในหัวอะไรอย่างเงี้ยสุดท้ายก็ไปปรึกษาจิตแพทย์จิตแพทย์ก็เลยแนะนำวิธีว่าเออให้เราต้องทำยังไงยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็มันก็หลุดออกมาได้อะไรอย่างเงี้ย
โดยรวมตอนนี้ไม่ได้เสียสุขภาพจิตใช่ไหมครับเพราะว่าเราเจอเรื่องต่างๆมาเยอะแยะมากมาย
อะไรนะ
โดยรวมไม่ได้เสียสุขภาพจิตใช่ไหมครับ
ไม่เสียสุขภาพจิตครับ เอ่อทุกวันนี้ก็โอเคเพียงแต่ว่า <laughs> เพียงแต่ว่ามันก็แค่กลับมามองว่าเออมันก็แปลกดีเนอะคนคนหนึ่งเนี่ยมันเจอเรื่องราวของคนนู้นคนนี้คนนั้นมาแบบเยอะแยะมากมายเลยในแต่ละวันอะไรอย่างเงี้ย แต่เราก็เราก็รู้สึกว่าเราไม่ได้เจอคนเดียวไงเพราะว่ามีคนที่ดูอยู่เนี่ยเราก็จะทำความเข้าใจไปพร้อมกับคนดูด้วยอะไรเงี้ยมันก็จะมีคนแบ่งเบาว่าเออเฮ้ยเหมือนคุยกันเฮ้ยคุณเป็นอย่างผมหรือเปล่าผมรู้สึกอย่างนี้นะอะไรอย่างเงี้ย
แต่ล่าสุดสุขภาพ
อ่ะ ทุกวันนี้
เราก็เกิดปัญหา
ใช่ครับ
มันเกิดอะไรขึ้นพี่หนุ่ม
คือประมาณสักย้อนกลับไปสักเจ็ดแปดเดือนก่อนมันเริ่มมีอาการที่ เวลาได้ยินเสียงอะไร ที่มันดังๆแบบโทนเสียงแปลกๆแล้วเข้ามาข้างเนี้ย มันจะมันจะเหมือนกับ มีลำโพงแตกอยู่ในหูฮะมันจะบุ๊บปุ๊บปุ๊บเหมือนลำโพงแตกอย่างเงี้ยเหมือนซับวูเฟอร์ดังปุ๊บปุ๊บอย่างเงี้ยฮะ มันก็เลยทำให้เราแบบตอนแรกก็เอ๊ะเป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ยสุดท้ายก็ ทิ้งไว้ หลังๆมันเริ่มเป็นเยอะเพราะว่า เมื่อก่อนจะใส่ ear ข้างนี้ก็เลยเปลี่ยน ear มาไว้ข้างนี้ พอเป็นข้างนี้เสร็จปุ๊บคราวนี้เวลาพี่หมวยอ่านข่าวอ่ะพี่หมวยก็จะหันมาข้างเฉียงเฉียงเนี้ยเหมือนกับเสียงของพี่หมวยเนี่ยมันเป็นเสียงที่เข้าหูเราแล้วก็ทำให้เรา มีอาการนั้นก็เลยไปคุยกับคุณหมอเมื่อสักสองสามวันก่อน คุณหมอก็เลยบอกว่าอ๋อมันเป็นมันเป็นโรคเกี่ยวกับ ประสาทหูอย่างหนึ่งซึ่งมันรับเสียง เร็วเกินไปแล้วก็เสียงไวเกินไปโดยเฉพาะที่เป็นเสียงของ ของคลื่นความถี่บางคลื่นด้วยนะฮะ เสียงผู้ชายพูดไม่เป็นไร แต่เวลาเสียงผู้หญิงพูดอะมันจะมันจะเข้าแล้วมันจะดังอะไรอย่างเงี้ย
เพราะว่ามันฟังทุกๆวันมันได้ยินทุกๆวันเสียงผู้หญิง
ใช่ใช่ใช่มันมันจะเป็นอย่างนั้นแต่ว่ามันจะเป็นแค่คลื่นบางบางคลื่นที่มันเป็นแบบ
ต้องพอดีเลยจริง
คือมันต้องใช่มันต้องมันต้องเข้ากับหูจริงๆอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เสียงพี่หมวยหรือเปล่าเสียงพี่หมวยหรือเปล่า มันเจ็บพี่หมวยคนเดียวคนเดียว
ไม่เสียงพี่หมวยเป็น
อ๋อ
เป็นเสียงพี่หมวยเป็นแล้วก็เสียงคนอื่นก็มีเป็นบ้าง
อ๋อ
อย่างบางทียกโทรศัพท์ขึ้นมาบางทีเสียงบางคนที่คุยก็ เฮ้ยมันมันเหมือนกับลำโพงแตกอ่ะก็ต้องแบบเปลี่ยนหูมาข้างนี้หรือไม่ก็เปิด speakerphone แล้วคุย อะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วเสียงมดดำเป็นไหมครับเพราะว่าพี่หนุ่มต้องนั่งตรงนี้พี่มดดำ
อ๋อเสียงมดดำไม่เป็น เสียงเขาจะเสียงเขาจะแหบ ไม่ใช่ไม่ใช่คลื่นนี้
ไม่มีพลัง
คือคือมันคือคือคือเสียงอ่ะมันจะมีหลายหลายแบบหลายคลื่นอ่ะ ทีนี้วิธีรักษาคุณหมอก็บอกว่าให้กินยาเพื่อแบบให้ให้เลื่อนไปหล่อเลี้ยงที่ที่หูประสาทหูอะไรเงี้ยแล้วก็ที่สำคัญคือบอกว่าให้ไปฟังไอ้เสียงทีวีที่เวลาสมัยก่อนที่เวลาเหมือนกับ จบรายการเรียก อย่างเงี้ยให้ฟังอย่างเงี้ย
ปิดสถานีอะนะ
เอออะไรอย่างเงี้ย
อ่ะแล้วมันต้องฟังยังไงฟังหูข้างอย่างพี่
ไม่รู้มันก็ให้เปิดฟังอ่ะฟังก็เปิดเปิดไปอย่างเงี้ย
พี่หนุ่มจริงๆมันคือชื่อโรคอะไรครับหมอบอกไหม
มันชื่อไฮ hyper เอ่อ acusis หรืออะไรสักอย่างจำไม่ได้ประมาณอย่างเงี้ยในเรื่องของประสาทประสาทหูอะไรอย่างเงี้ย
กินยามันจะช่วยให้หรือว่ามันจะต้องทำการบำบัดหรือต้องผ่าตัด
โอ้ยยังหมอบอกว่าก็คงต้องค่อยๆบำบัดไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยคงไม่ต้องไปถึงอาจจะไม่ต้องไปถึงผ่าแล้วก็ถามเหมือนกันว่าหมอเป็นเนื้องอกในหูหรือเปล่าหรือเป็นอะไรหมอบอกไม่ใช่ไม่ใช่อะไรอย่างเงี้ย
แต่มันมีผลกระทบ
ไม่มี
ผลกระทบนะคะ
มีครับ มีผลกระทบครับเพราะว่าบางทีแบบคุยโทรศัพท์อย่างเงี้ยเราจำเป็นต้องคุยตลอดบางทีต้องคุยกับเคสคุยกับแขกรับเชิญคุยกันเรื่องกับทีมงานอย่างเงี้ยมันก็จะแบบ มันไม่ไหวบางครั้งอะไรอย่างเงี้ยก็จำเป็นที่ต้องแบบเออเปิด speakerphone หรือเปลี่ยนหูหรือบางทีอ่านข่าวกับพี่หมวยก็ต้องทุกวันนี้พี่หมวยอ่านนี้พี่หมวยให้พี่หมวยหันหน้าไปอย่างนี้ ไปอ่านทางนู้นนะ
อ๋อให้อ่านตรง
หันตรงๆอย่าหันมาทางนี้ เออหรือไม่ถ้าเกิดพี่หมวยลืมหันมาทางนี้พี่ก็จะถอยออกมา step หนึ่งเลื่อนเก้าอี้มา step หนึ่งอย่างเงี้ย
ๆอ๋อเพื่อไม่ให้สัญญาณมันตก
เมื่อไม่ให้สัญญาณจากจากไอ้เสียงพี่หมวยเขาเรียกเป็นเดซิเบลหรือเป็นอะไรสักอย่างของพี่สักอย่างนั่นแหละ
ในแง่ของการรักษามันมีโอกาสที่จะหายร้อยเปอร์เซ็นต์ไหมครับหรือว่า
อืม อันนี้คุณหมอก็ไม่ได้บอกว่าหายหรือไม่หายเพียงแต่ว่ามันต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปบำบัดไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
มีอาการตั้งแต่เมื่อไหร่
ประมาณ เจ็ดแปด เดือนแล้ว
พี่หนุ่มพี่หนุ่มไม่น้อยเหรอครับ
ครับ
พี่หนุ่มไม่น้อยเพราะว่าพี่หนุ่มเป็นคน
หน่อยแต่ว่าแต่ว่าก็ไม่ได้คิดอะไรมากก็คิดว่าเอ๊ะหูบล็อกคิดว่าหูแบบ อะไรเหมือนแบบ
เออ
หูอื้ออะไรไปอะไรอย่างเงี้ยแต่หลังๆมันเริ่มแบบนี่มันก็ หาหมอดีกว่าก็เลยไปเทสหูอะไรอย่างเงี้ยครับ
จริงๆมันมีวิธีสลับที่นั่งกับพี่หนุ่มไหมครับหรือว่าคือ
ได้ครับก็กำลังคุยกันอยู่ว่าเดี๋ยวอาจจะมีการสลับที่นั่ง อะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่ะพี่หนุ่มมาถามตัวเองไหมครับว่า
ฮะ
จะไปตรวจไหมครับ
ก็ก็เดี๋ยวคงจะต้องไปตรวจนะครับเพราะว่าต้องรอดูเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยว่ามันจะเป็นยังไงต่ออะไรเงี้ย
พี่หนุ่มมาถามเรื่องนี้เข้าคุกครับ
ครับ
มีคนเอาภาพที่ไป
ที่โดนตัดต่อว่าโดนรวบเข้าคุก
รวบเข้าคุก
อ๋อก็อันนี้ฝากเตือนด้วยแล้วกันครับคือมันมีมิจฉาชีพเนี่ยเอารูปตัวพี่เองเนี่ยไปไปตัดต่อบ้างไปทำเป็นเหมือนโดนจับให้เข้าคุกบ้างนะฮะหรือว่าเอาไปแบบโดนทำร้ายร่างกายเพื่อให้คนเนี่ยเข้าไปดูแล้วกดเข้าไปในนั้นพอกดเข้าไปเสร็จมันก็จะไปมันก็ต่อลิงก์ไปแบบว่าไปเอ่อให้กู้เงินยืมเงินไปอะไรแบบเลอะเทอะไปหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วมีเยอะมากๆก็ต้องระวังด้วยรวมถึงได้มีการเอ่อเอาภาพพี่เองเนี่ยไปไปขายสินค้าต่างๆนานาซึ่งพี่เองไม่เคยรู้เรื่อง
อืมอืม
อะไรอย่างเงี้ยก็มี
อย่างนี้พี่หนุ่มเห็นมาจากไหนครับผมภาพที่โดนตำรวจรวบ
มีมีคนส่งมาถามบอก เกมเหรอ บอกผมยังบอกเกม
แล้วตอบไปว่า
เกมเดียว ก็มันไม่ได้โดนจับอะก็คือเพื่อนมาถามอะบอกไอ้หนุ่มมึงเกมเหรอบอกเกม เกมเฮียอะไรล่ะ
เพราะว่าช่วงนี้เราไอ้นี่เยอะหรือเปล่า
เออ อะไรนะ
ช่วงนี้เราเออ คดีเยอะ
ก็ก็เป็นไปได้ แต่ว่ามันไม่ได้เป็นอะไรแบบนั้นหรอกครับ
ซึ่งพี่หนุ่มบอกว่าไม่ได้มีเราแค่คนเดียวที่โดนอย่าง
มีเยอะพี่ณวัฒน์ก็โดนพี่ณวัฒน์ก็โดนมีการเอาไปตัดต่อทำนู่นทำนี้หลายคนที่โดนมากครับ อืม
อืม
บุ๋มปนัดดาก็โดน
จริงๆเราจะดำเนินการยังไงหรือว่าจะฟ้อง
คือไม่รู้จะไปตามตัวที่ไหนอ่ะ ไม่รู้จะไปตามตัวที่ไหนจริงๆก็คือทำได้อย่างมากที่สุดก็คือแจ้งความ ลงบันทึกไว้อะไรเงี้ยแต่ว่า ไอ้การที่จะไปดำเนินคดีมันโอ้โหมันยากมากเลยอ่ะไม่รู้มันเป็นใครอยู่ต่างประเทศหรือเปล่าก็ไม่รู้อะไรเงี้ย
อืมอ่ะพี่หนุ่มถามเรื่องเรื่องที่เราให้ค่าเทอมน้องลูกคุณตำรวจ
ที่จะส่งเสียน้อง
ให้ค่าเทอมให้ค่าเทอม
อ๋อ
ให้ทุนน้อง
ครับครับ
อะไรที่ตัดสินใจให้เพราะว่าพี่หนุ่มเคยพูดในเที่ยงวันว่ามันก็มีหลายเคสที่
อ๋อคือคืออย่างนี้ครับคือพอดีน้องหนูดีแกก็มีคุณพ่อเป็นตำรวจแล้วก็ แกก็ไม่ได้อยู่กับคุณพ่อมาตั้งแต่เด็กๆนะฮะจนกระทั่งสุดท้ายเนี่ยแกก็มาตามหาคุณพ่อเพื่อจะขอเงินไปส่งค่าเทอมอะไรอย่างเงี้ยแล้วบังเอิญก็มีปัญหาเกิดขึ้นอย่างที่คนทราบกันดีอยู่แล้วอะไรเงี้ยทีนี้ตัวพี่เองก็มองว่า เด็กเขาน่าสนับสนุน แล้วก็เป็นเด็กที่เรียนดี พี่รู้สึกว่าพี่อยากลงทุนกับน้องคนนี้ เพื่อให้น้องคนนี้เขาโตขึ้นมาอย่างมีคุณภาพพี่ไม่อยากให้เขาแบบ เอ่อผ่านผ่านช่วงชีวิตตรงนี้โดยที่มันเหมือนแบบต้องต้องต้องเดินคนเดียวเพราะว่าคุณแม่เขาก็เป็นฝีในสมองอะไรเงี้ย พี่รู้สึกว่าเออพี่พี่ก็ไหว พี่ก็เลยหยิบยื่นความจำนงไปว่าเอาอย่างนี้ดีไหมเป็นอย่างนี้ดีไหมอย่างที่ทุกคนทราบนะครับก็ก็ประมาณนั้นทีเนี้ยพอข่าวมันออกไปก็จะมีพอเราออกของกระแสปุ๊บก็จะมีคนติดต่อมาเยอะรวมไปถึงสถานศึกษาหรือกองทุนนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยพี่ก็เลยบอกว่าไม่เป็นไรหรอกคือกองทุนที่ติดต่อเข้ามาเนี่ยเก็บเงินกองทุนตรงนี้แล้วเอาไปส่งต่อให้กับเด็กคนอื่นที่เขาอาจจะลำบากกว่าน้องหนูดี เพราะมันก็ยังมีอยู่แต่น้องหนูดีไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่จะดูแลให้ นะครับแต่ก็อาจจะมีโรงเรียนที่น้องจะไปเรียนตอนนี้เขายื่นความจำนงมาแล้วว่าเขาอาจจะมีกองทุนที่เป็นหลายๆกองทุนน่ะบางกองทุนก็อาจจะมา support ได้ ก็เดี๋ยวต้องกำลังคุยกันอยู่ว่าจะเอายังไง
โทษไหมคะพี่หนุ่มเพราะว่ามันก็คือมีหลายเคสที่เขาก็อาจจะขอความช่วยเหลือพี่หนุ่มแต่พี่ก็
คือคือต้องบอกแบบนี้ครับว่าจริงๆแล้วการช่วยเหลือจริงๆพี่อ่ะก็ไหวแค่ แค่แค่มุมเล็กๆเท่านั้นเอง คือพี่ไม่สามารถช่วยเหลือทุกๆคนได้ มันอาจจะเป็นแค่กรณีบางเคสที่พี่คลิกกับเขาเท่านั้นเอง ไม่ได้หมายความว่าพี่ต้องช่วยเหลือทุกคนได้นะอันนั้นก็ไม่ไหวเพราะว่ามันคือทุนทรัพย์ของพี่เองเพราะพี่ไม่ได้เป็นมูลนิธิพี่ไม่มีเงินมาบริจาคแต่พี่อ่ะเอาเงินจากที่การทำงานของพี่นี่แหละ ก็ช่วยเหลือน้องเขาเออประมาณแบบนั้น
อีกเรื่องหนึ่งนะคะในฐานะที่เป็นแฟนแฟนแมนยู
โอ้
ขอถามนิดนึงว่าการไม่การไม่รู้จักเซอร์อเล็กซ์มีผลไหมคะ
การไม่แบบเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันเหรอครับ คืออยู่ที่แฟนบอลอยู่ในยุคไหน ถ้าเกิดเป็นยุคในอดีต ก็ต้องรู้จักอยู่แล้ว แต่ว่ายุคใหม่ๆเนี่ยก็อาจจะไม่รู้จักก็ได้ ถูกไหมครับ คืออย่างตัวพี่เองเนี่ยพี่ไปอยู่ในยุคของเอริกคันโตนาไปอยู่ในยุคของเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสัน ก่อนหน้านั้นพี่ก็อาจจะได้ยินคนอื่นที่ก็พูดมาอ๋อมีเซอร์จิมมีนู่นนี่นั่นต่างๆนานาก็ก็ว่ากันไป
อืม
แล้วก็ ถ้าเด็กสมัยนี้ก็ไม่ได้แปลกนะฮะถ้าเกิดจะไม่รู้จัก
เพราะว่ามันกลายเป็นประเด็นที่หลายคนพูดกันอะไรอย่างเงี้ยกับการที่ว่า
พูดเรื่องอะไร
พูดว่าแบบว่าการเป็นแฟนแมนยูแต่ไม่รู้จักเซอร์อเล็กอะไรเงี้ยมันก็ดูแปลกไปหน่อยอะไร
เหรอ พี่ว่ามันก็ไม่ไม่ไม่ได้แปลกนะในมุมของพี่เพียงแต่ว่าเขาอาจจะไม่ได้แบบไปติดตาม ลึกมากว่ามันมีคนนี้คนนี้คนนี้อะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับ
โอเคค่ะ